สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ เข้าสู่ไลฟ์ Lotus Money Plus นั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนอื่นเข้ามาในไลฟ์นี้แล้วนะคะ อันดับแรกกดไลค์กดแชร์ก่อนเลย เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเรามีของมาแจกกัน เพราะฉะนั้นกดไลค์กดแชร์รอเอาไว้เลยค่ะ วันนี้ค่ะทาง Lotus Money Plus ของเรานะคะ อยากจะขอบคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยที่ให้การสนับสนุน ทางเราเนี่ยเป็นอย่างดีตลอดมาค่ะ วันนี้ค่ะเราเลยขอเชิญหมอวั้งนะคะ มาเปิดไพ่ดูดวงกันสดๆตรงนี้ ว่าปีหน้าเนี่ยปี หกห้า ที่จะถึงนี้นะคะ ราศีไหนจะรุ่ง จะเฮง จะปัง จะรวย อีกสักครู่เราได้รู้กันแน่นอนละค่ะ อ่ะแล้วก็คุณหมอเนี่ยจะสุ่มเลือกคำถามด้วยนะคะ ใครที่เกิดราศีไหนเนาะสามารถพิมพ์คำถามเข้ามาเอาไว้ได้ เช่นแบบเกิดราศีมีน อยากจะถามว่าความรักปีหน้าได้แต่งงานไหมอะไรแบบเนี้ยก็คือสามารถพิมพ์เข้ามาได้แต่ว่าคุณหมออาจจะไม่ได้ตอบได้ทุกคำถามนะคะ เพราะว่าเวลามีจำกัดเนาะเราก็จะสุ่มเอาละกันค่ะ นอกจากนั้นนะคะวันนี้ค่ะ คุณหมอวั้งของเราเนี่ยมาดูดวงให้แล้วนะคะ ทาง Lotus Money Plus เขาก็มีของมาแจกด้วยเป็น horowall นั่นเองล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าดูดวงไปแล้วผ่านราศีตัวเองไปแล้ว อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ รอกันก่อน เพราะว่า horowall ตอนนี้เนี่ยฮิตมากๆ แบบใครไม่มีคือเอามากๆเลยจริงๆนะคะ เป็น wallpaper เสริมดวงนั่นเองล่ะค่ะ มาเกริ่นก่อนดีกว่าว่า Lotus Money Plus ของเราค่ะ คือผู้ให้บริการด้านบัตรเครดิตนะคะ แล้วก็ประกันภัย ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลยจริงๆค่ะ คุ้มทุกการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตที่โลตัสทุกสาขานะคะ แล้วยิ่งเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงแบบนี้ โอ้โห ไม่มีไม่ได้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเทศกาลปีใหม่เนี่ยก็ต้องช้อปปิ้งของขวัญปีใหม่กันนะคะ แล้วบัตรเครดิตโลตัสของเราค่ะช็อปด้วยบัตรเครดิตโลตัสที่โลตัสทุกสาขารับคูปองเงินสดขับก๊าซสูงสุด สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือจะเลือกเป็นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สาม เดือนก็ได้ทุกชิ้นเลยได้ทั้งห้างเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งโปรโมชั่นดีๆของเขาค่ะ ปีใหม่นี้ใครที่บอกว่ามี plan มีทริปจะไปเที่ยวเนาะน้ำมันแพงๆทำยังไงดีทริปปีใหม่นี้ค่ะ เติมน้ำมันรับเครดิตเงินคืนสูงสุด สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ที่สถานีบริการน้ำมันเอสโซทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ไม่กำหนดยอดใช้จ่ายขั้นต่ำแล้วก็ไม่ต้องลงทะเบียน ที่สำคัญเลยคือไม่ต้องแลกคะแนนด้วยง่ายมากสะดวกมากๆจริงๆนะคะ หากท่านไหนที่สนใจอยากจะสมัครสมัครบัตรกับเราเนี่ยก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะ Lotus Money Plus ได้เลยนะคะ ตอนนี้สายมูบอกว่าโอ้โหตอนนี้พร้อมแล้วอยากจะรู้แล้วว่าหกห้าเนี่ยปีหกห้าที่จะถึงราศีตัวเองจะปังแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ไปเจอกันเลยดีกว่ายินดีต้อนรับคุณหมอวั้งหมอดูไพ่ออราเคิลชื่อดังค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าหมอวั้งเนี่ยช่วงนี้คือดังจริงๆไปออกมาแบบทุกรายการเลย
จริงเหรอ ไม่อยากจะพูดอ่า
เออก็คือจริงแหละออกมาทุกรายการจริงๆนะคะแล้ววันนี้เนี่ยคุณหมอวั้งก็จะมาดูดวงด้วยการเปิดไพ่ตรงนี้เลยเหรอ
<laughs> ถูกต้อง คือวันนี้ต้องบอกงี้เลยว่าไลฟ์วันนี้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากๆ เนื่องจากว่า Lotus Money Plus เราเนี่ย เขาแบบอยากที่จะให้สิ่งพิเศษอะกับลูกค้านะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาแค่แบบเฮ้ยเราแค่มานั่งพูดลอยๆเลยเนี่ยว่าเออดวงราศีนู้นนั้นเป็นยังไงไม่ได้ หมอวั้งมาแล้ว แล้ววันนี้จัดการไลฟ์นี้โดย Lotus Money Plus แบบนี้ทุกอย่างมันจะต้อง plus ทุกอย่างมันจะต้องดี ดังนั้นเราจะเปิดไพ่สดๆตามราศีกันไปเลย
โอ้โห
อ่า
ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่แบบสายมูมาแรงมากๆเลยอะหมอวั้ง
จริงมันเป็นที่พึ่งทางใจ เอาจริงๆเนาะ
เนาะ ยิ่งแบบเออสถานการณ์ไม่ดีต่างๆเราก็อยากรู้ว่าเอ๊ะดวงเราปีหน้ามันจะดีกว่านี้ไหมอะ
ถูกเพราะว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยผ่านกันมาหลายซีซั่นแล้ว เอาจริงๆกับสถานการณ์นะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าหลายๆอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นที่พึ่งทางใจเนาะกำลังใจ อันนี้ถือว่าสำคัญมาก มันทำให้เรามีเรี่ยวแรง มีกำลังในการที่จะแบบเดินต่อไปต่อได้นั่นเอง
ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยหมอวั้งก็จะมาสร้างกำลังใจละกันให้กับหลายๆราศี
อือฮึ ได้เลย
ที่ปีหน้าเนี่ยปังแน่นอนนะคะตอนนี้พร้อมยังคะคุณหมอวั้ง
ฮะ พี่พร้อมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ถ้ามาของโลตัสเนี่ยพี่วังพร้อมมาตั้งแต่เมื่อวานเลยเอาจริง
เชื่อว่าสายมูก็คือพร้อมแบบรอเกาะติดขอบจออยู่เลยนะคะตอนนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเริ่มดูกันที่ราศีแรกเลยดีกว่าราศีแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามาที่ราศีเมษก่อนเลยละกันค่ะ
ครับ โอเค อ่ะ จัดไป สำหรับชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงจากตรงนี้เป็นต้นไปนะ นี่อันดับแรกเลยนะคะ ไพ่ใบแรกเนี่ยเขาบอกว่าชาวราศีเมษทุกอย่างคุณของของคุณนั้นที่เป็นปัญหา หรือกำลังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ กำลังจะคลี่คลายและไปต่อได้ดีขึ้น
โหใบนี้คือได้ไปกำลังใจเต็ม
เป็นไง เนี่ยไพ่ใบนี้คือมันบินไง มันก็คือหมายถึงการไปต่ออ่ะ การต้องทะยานขึ้นไปนะ การต้องสู้นะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ลุยไปได้นะคะ แต่ก็ต้องไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นใดๆเนี่ย ก็ต้องใช้สติแล้วก็ดูความพร้อมของตัวเองให้ดี อย่างที่สองอันนี้ถามว่ามันมีปัญหาไหม มีนิดนึงเหมือนกันสำหรับชาวราศีเมษก็คือ อาจจะไปเจอปัญหาติดติดขัดขัดอยู่บ้าง เช่น ปัญหาในเรื่องของระยะเวลา อ่าสิ่งที่ต้องรอคอย
อืม
สิ่งที่มันรู้สึกเฮ้ยมันอาจจะเกิดการถูกคาดเคลื่อนนู่นนี่นั่นไปบ้าง ทำให้มันมีความล่าช้าในชีวิต แต่มันไม่ได้ติดถาวร มันเป็นการติดขัดชั่วคราวเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้น
อืม
รวมๆแล้วเนี่ยถือว่าปีหกห้าที่จะถึงราศีเมษคือเปิดมาราศีแรกคือดีเลยอ่ะ
ดี ใช่ มัน มันดีนะ คือมันดีนะคะ แต่ว่า เอ่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่พี่น้องบอกนะ พี่พี ไม่ว่าคุณจะดีแค่ไหน การไม่ประมาทยิ่งดีขึ้นไปอีก
ค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นดวงเนี่ยมันส่วนหนึ่งนะแต่ว่าตัวเราเองก็เป็นอีกส่วนหนึ่งด้วย
เออ ถูก จริง
อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ราศีต่อไปเลยดีกว่าค่ะคุณหมอวั้ง
อืม มา มาราศีอะไรว่ามาเลย
พฤษภนั่นเอง
ราศีต่อไปก็คือชาวพฤษภนั่นเองนะครับ ดูไพ่ดี happy ป่ะ นี่เห็นไหม
โอ้ย
ชาวราศีพฤษภเนี่ยในช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นได้ลงมือทำหรือว่ากำลังเริ่มต้นเนี่ยมันจะไปต่อได้ดี และมีคนคอยช่วยเหลือ มีบริวารเพื่อนฝูงหรือแม้กระทั่งคนใกล้ตัว partner ที่ดีนำพาไปด้วยกัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรคนเดียวเนี่ยบอกเลยว่ามันอาจจะยังค่อนข้างล่าช้าหรือยังไม่เห็นผลสำเร็จเท่าไหร่นะ ส่วนในสิ่งที่ต้องระวังมีไหมชาวราศีพฤษภเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังเนี่ยถือว่าน้อยมากเพราะไพ่ก็ขึ้นมาเรื่องเดียวอยู่แล้วเห็นไหม เรื่องงานอ่ะเพราะฉะนั้น
อ๋อ
หนึ่งหน้าที่การงานก็ดีเรื่องธุรกิจการค้าก็ดี หรือว่าสิ่งที่กำลังจะทำอยู่ก็ดี เน้นอย่างเดียวเลยนาทีนี้ไม่ต้องสนใจอะไรเน้นเรื่องทำมาหากินอย่างเดียว
เหมาะมากๆเลยเพราะว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยได้ทำอะไร
ครับ <laughs> คือคือสองปีที่ผ่านมาคิดว่าเราน่าจะพักกันพอแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นปีหน้าพฤษภเนี่ยก็คือทำงานได้เต็มที่แล้วคือดีด้วยอ่ะ
จริงจริงเราควรหยุดพักได้แล้วอะเนาะเออ
ใช่เราพักพักเต็มที่ละนอนพอแล้ว
เราพอละใช่เมื่อยเลยนอนเมื่อยเลย
ทำงานได้ละแล้วก็โอ้โหเมษ ก็ดี
ถูก
พฤษภก็ปัง
นี่อ่ะ
เออปีหน้าแบบฟ้าใหม่นะคะ
ดีตรงนี้อ่ะ แน่นอนนะเราต้องไปต่อค่ะเราต้องสู้ค่ะปรับเปลี่ยนแล้วก็ลุยมาต่อเลยราศีต่อไป
อ่ะราศีต่อไปกับราศีเมถุนนั่นเอง
มาจ้ะราศีต่อไปคือชาวราศีเมถุนนะครับนี่ชาวราศีเมถุนนะไพ่ใบแรกของคุณได้ไพ่ใบนี้นั่นหมายความว่าชาวราศีเมถุนในช่วงหลังจากนี้เนี่ยต้องระวังนิดหนึ่งระวังอะไรระวังสิ่งที่ทำแล้วเกิดความผิดพลาดสิ่งที่ทำโดยความประมาทไม่ระมัดระวังโดยเฉพาะอะไรก็ตามที่จะเกิดปัญหาเป็นคดีความเป็นการฟ้องร้องหรือแม้กระทั่งคนที่เคยทำผิดมารู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยมันอาจจะเป็นกรรมไหมอ่ะมันแบบเฮ้ยเรารู้อยู่แก่ใจอะไรเงี้ยระวังจะโดนเช็คบินนะจ๊ะ
อืมน่ากลัวราศีเนี้ย
นี่ นี่อ่ะนี่ไงเห็นไหมเดี๋ยวจะหาพูดเอง
โอ้ย
มันขึ้นไปในทิศทางเดียวกันนะครับนี่คือหมายความว่าเฮ้ยมันเกี่ยวข้องกับถ้าเป็นคนเชื่อนะหรือเชื่อเรื่องทำบุญเชื่อเรื่องบุญบาปนะอันนี้หมายถึงว่าเจ้ากรรมเนี่ยจะเข้ามาเกี่ยวข้องหรือใกล้ตัวเราแต่ถ้าเอ้ยเฮ้ยไม่เชื่อน่ะแล้วมันมีความหมายอื่นไหมในความหมายนี้ก็คือหมายความว่าระวังคนที่คุณสนิทหรือไว้ใจจะนำปัญหามาให้นั่นเองนะจ๊ะ
โหทำไมราศีนี้น่ากลัวจังเลยอ่ะคุณหมอวัง
คือราศีเมถุนเนี่ยนะต้องบอกงี้คือคือในดวงเขาเนี่ยมันจะอยู่ค่อมระหว่างจะจะครึ่งปีแรกจะครึ่งปีหลังอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่เวลาเกิดเหตุปุ๊บมันก็ไม่ได้เสียหายร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่เวลาที่มันได้ดีมันก็ไม่ได้ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เลยจะเป็นดวงที่มันแบบ
อ๋อกลางกึ่งกึ่งกลางกลาง
ใช่เพราะนั้นเนี่ยถ้าคนชาวเมถุนเนี่ยเขาทำอะไรด้วยการไตร่ตรองรอบคอบและพยายามหลีกเลี่ยงการผิดศีลนะ บอกเลยว่าดวงเนี่ยไม่เจออะไรหนักหนาจนแบบเอาตัวไม่รอดแน่นอน
อ๋อเพราะฉะนั้นน่ะก็เหมือนแบบวิธีระวังตัวเอง
อืม ใช่ใช่
ก็คือต้องรักษาศีลเอาไว้ด้วยใช่ไหมคะ
เออคือพอจะทำอะไรเนี่ยคิดนิดนึงนะว่าเอ๊ะมันมันถูกต้องไหมอ่ะมันเหมาะสมไหมอ่ะคิดนิดนึงคนอื่นไม่รู้แต่คุณรู้อยู่แก่ใจทรมานที่สุดบอกเลย
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเรารักษาศีลประพฤติดีก็จะไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น
อืม ใช่หนักเป็นเบาแน่นอนเชื่อได้เลยอันนี้พี่น้องประสบการณ์ดูดวงมาเยอะมากแล้วก็เราได้เห็นตัวอย่างหลายๆตัวอย่างที่อยู่ในช่วงของราศีแบบนี้นะเพราะนั้นก็ฝากเอาไว้ครับอ่าราศีกรกฎราศีอะไรเราอ่ะ
พิจิก
อุ้ยอีกนาน
<laughs> ตื่นเต้นรอแล้วเนี่ย
อ่าชาวราศีกรกฎนะคะชาวราศีกรกฎเนี่ยมียังคงมีเรื่องให้ปวดหัวมีเรื่องให้กังวลและมักจะมาจากเรื่องของคนรอบตัวรอบข้างคือตัวเองนะไม่ค่อยสร้างปัญหาหรอกปัญหามาจากคนรอบตัวทำให้เราไม่ค่อยได้ดั่งใจคิดคาดหวังไว้วานอะไรใครก็คือแบบโอ้โห สั่งไปแล้วก็ต้องตามไปดูตามไปเช็ดอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะชาวราศีกรกฎช่วงนี้เนี่ยถ้าเป็นเรื่องงานหน้าที่การงานตำแหน่งการงานธุรกิจการค้าบอกเลยว่าทำเองให้มากที่สุดเสียหายน้อยที่สุดถ้าทำโดยให้คนอื่นทำแทนคุณมากเท่าไหร่ความเสียหายจะเกิดคุณมากเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ชาวกรกฎนั้นต้องระวังแต่ถามว่างานเข้ามาดีไหมดีโอกาสในหน้าที่การปรับเปลี่ยนตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์มีไหมมีแต่มันก็มีคนที่คอยอิจฉาหมั่นไส้เราด้วยนั่นเอง
อืม แล้วก็คือหวังพึ่งใครไม่ได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
นะครับ พยายามทำให้พยายามทำด้วยตัวเองเยอะๆชาวราศีกรกฎและเชื่อเถอะเพราะว่าผ่านมาแล้วนี่กรกฎเหมือนกัน
อ่าคุณหมอก็กรกฎเหมือนกัน
ใช่เลยหน้าตาดีนี่ไงชาวราศีกรกฎหน้าตาดีนะผ่านแล้วมาแล้วเหมือนกันนะคะแล้วบอกให้เลยว่าเฮ้ยมันต้องทำด้วยตัวเองเป็นส่วนใหญ่จริงๆแล้วก็คาดหวังคนอื่นให้น้อยอะ
<laughs>
ผ่านมาได้ตลอดเรื่อยๆเลยเอาจริง
อื
นะอืมอืม
ม อ่ะไปกันต่อกับราศีต่อไปดีกว่านั่นก็คือราศีสิงห์นั่นเอง
ครับ อ่ะมาดูชาวราศีสิงห์นะจ๊ะนี่ชาวราศีสิงห์บอกเลยว่าถือว่าดีเลยนะตั้งแต่ช่วงของธันวานี้เป็นต้นไปนะครับอะไรก็ตามที่คุณทำอยู่จะประสบความสำเร็จอะไรก็ตามที่คุณกำลังจะมีการเรียนรู้มีการเพิ่มเติมมีการทำเพิ่มมันจะมาจากสติปัญญาและการเรียนรู้ของคุณทำให้คุณนั้นก้าวหน้าพัฒนาและชนะคู่แข่งนี่
โอ้โหทำไมราศีนี้ปังขนาดเนี้ยคะ
ดีมากเอาจริงนะและนี่ฮะสิ่งที่มันจะตามมาควบคู่กันนั่นก็คือ งานดีเงินมีความรักก็ราบรื่นด้วย
เงินก็มีเหรอคะ
perfect นี่อ่ะดูเงิน
ความรักก็มา
จ้ะ perfect ย้ายไหม
ย้ายย้ายย้ายยังไงอะย้ายยังไงดีในนี้มีใครราศีสิงห์ไหมคะ
นั่นไง <laughs> เฮ้ย ราศีนะไม่ใช่บ้านจะได้ย้ายได้อืม
มีไหมมีใครราศีสิงห์ไม่มีเลยอะ
นี่ไงเนี่ยเนี่ยถึงอยู่งี้เนี่ย
<laughs> ราศีต่อไปดีกว่ากับราศีกันค่ะ
มา ชาวราศีกันชาวราศีกันไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ใบนี้นะครับนั่นหมายความว่าชาวราศีกันถ้าเกิดว่าคุณนั้นกำลังอยู่ในช่วงของการติดต่อการเจรจาหรือว่ามีการพูดคุยในเรื่องของการงานบทบาทการงานหน้าที่การงานหรือมีคนมาให้ความหวังคุณในเรื่องของปรับเปลี่ยนตำแหน่งการงาน เตรียมรอรับข่าวดีได้เลยมันจะมีการติดต่อกลับมาคนที่ห่างหายไปนานๆก็จะมาบอกข่าวหรือคนที่รอคำตอบอะไรบางอย่างก็จะได้รับคำตอบแน่นอนนะครับยกเว้นนี่ยกเว้นเรื่องเดียวเลยนะที่อาจจะมีความผิดหวังได้ก็คือเรื่องปัญหาเกี่ยวกับด้านของความรักหรือหรือคนที่คุณไปไว้เนื้อเชื่อใจนะหวังให้เขาช่วยเหลือเขามาแบบเฮ้ยพูดคุยให้โอกาสให้ความหวังคุณมากๆบอกเลยว่าห้าสิบ ห้าสิบอย่าหวังเยอะมีสิทธิ์อกหักจากสิ่งที่คุณหวังเพราะเขาเอ่ยปากจะช่วยนะเอออันนี้เตือนไว้ก่อน
อืมก็ครึ่งครึ่งเนาะดีครึ่งไม่ดีครึ่งอ่ะ
ใช่ดีครึ่งไม่ดีครึ่งนะครับสำหรับชาวราศีกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าขอให้มีดีมากกว่าเสียแล้วกันมา
ไปค่ะราศีต่อไปกับราศีตุลนั่นเองค่ะ
อ่ะมาดูไพ่สำหรับชาวราศีตุลซะหน่อยนะจ๊ะสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ใบนี้นะครับและไพ่ใบที่สองนี่ดังนั้นเมื่อไพ่ขึ้นแบบนี้ชาวราศีตุลสิ่งแรกเลยคือช่วงนี้คุณต้องระวังเรื่องของอารมณ์อารมณ์คำพูดคุณอาจจะเหนื่อยคุณอาจจะหงุดหงิดคุณอาจจะเครียดใดๆก็ตามแต่อย่าลืมว่าบางครั้งความกังวลใจของคุณเมื่อคุณโพล่งปากออกไปกับคนใกล้ๆอาจจะทำให้หมายถึงการผิดใจรุนแรงถึงขั้นแตกหักได้เลยคือถ้าคุณมาง้อกันแล้วเนี่ยแล้วเขายกโทษมันก็โอเค
อืม มันก็เรื่องหนึ่ง
แต่ถ้ากับบางคนเนี่ยเขาเซนซิทีฟมากมันอาจจะหมายถึงการเสียมิตรภาพหรือเสียคนดีๆในชีวิตไปเลยนะครับแต่ข้อดีของชาวราศีตุลก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะมีการได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่คนที่โตกว่ามีอายุมากกว่าจะนำสิ่งดีๆสิทธิพิเศษหรือข้อเสนอต่างๆในเรื่องของอาชีพการงานมาให้นั่นเองนะครับมาต่อเลยดีกว่าไม่เสียเวลา
ราศีต่อไปกับราศีพิจิกค่ะโหรอคอย
ราศีพิจิกเราข้ามไปเลยได้ไหมครับเรา
<laughs> อย่าเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
รอมาขนาดนี้แล้ว
โอเคอ่ะสำหรับชาวราศีบายดีจังเลยเฮ้ยจริงจริงจริงอันนี้ไม่อำเลย
ดีเหรอ
แต่แนวไพ่ใบแรกนี่คือไพ่ใบแรกของชาวราศีพิจิกนั่นหมายความว่าช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปชาวราศีพิจิกมีข่าวดีมีเรื่องมงคลและกำลังจะเริ่มต้นงานอาชีพหรือธุรกิจในรูปแบบใหม่ๆด้วยนะครับ
ใบแรกหนูใจฟูเลยค่ะ
ใช่ไหม
ใจฟูมาเลยอ่ะ
ส่วนใบที่สองแต่ราศีพิจิกเนี่ยมีอุปสรรคเล็กน้อยนะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของด้านสุขภาพร่างกายครับนั่นหมายความว่าในช่วงของเอ่อหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะมีปัญหาสุขภาพอยู่บ้างแล้วอาจจะมาจากเช่นแม้กระทั่งอากาศการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะฝนฟ้าอากาศโรคติดต่ออะไรพวกนี้แต่ถ้าคุณเจอแล้วโดนแล้วพ้นเลยนะ
ค่ะ
พ้นเลยแต่ถ้าใครยังไม่เจอก็ยังให้ระวังไปจนกว่าจะถึงเลยเมษาปีหน้าไป
แต่ไม่รุนแรงปะคะคุณหมอ
นะครับไม่รุนแรงไม่รุนแรงอันนี้มันหมายถึงเห็นไหมสมมติถ้าป่วยก็คือเจอหมอรักษาน่ะเห็นไหม
อ่าเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อย
เออเพราะนั้นถือว่าดี อันนี้ฝากไว้นิดนึงชาวราศีพิจิกนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแนะนำว่าให้ไปหาไหว้ขอพรเจ้าแม่กวนอิมองค์สีขาว
ๆที่ไหนก็ได้เหรอคะคุณหมอ
ที่ไหนก็ได้ที่เป็นองค์สีขาวแต่ตอนนี้ทีมงานไม่ไม่สนใจพวกเราแล้วนะครับหันไปถามมีที่ไหนอะมีที่ไหน
<laughs> ที่ไหนหรอที่ไหน
เออมีที่ไหนมีที่ไหนทีมงานหันไปถามกัน
ค่ะ
นะเน้นองค์สีขาวไปหาไหว้ซะจ้ะ
อ่าราศีต่อไปคือราศีธนู
ราศีธนูมา ชาวราศีธนูสิ่งแรกก็คือให้คุณระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้นมีดวงที่จะเจอปัญหาเรื่องอุบัติเหตุครับ
อ๋อดูไพ่สิตกบันไดอะค่ะ
อ่าถ้าโชคดีก็คือเป็นอุบัติเหตุแบบเล็กๆน้อยๆเช่นฟกช้ำดำเขียวได้เลือดได้แผลแหกแตกเย็บวันนี้แต่ไม่ได้สาหัสแบบเป็นตายเท่ากันอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นนะและข้อดีคือมีเกณฑ์ของการจะได้เลือกหรือการทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เช่น
อืม
การซื้อขายย้ายสร้างต่อเติมตกแต่งปรับใหม่เปลี่ยนใหม่จัดใหม่ซ่อมแซมบ้านช่องห้องหับที่ดินที่ทางที่อาศัยอยากทำอะไรทำเลยจังหวะมาแล้ว
ไปในทางที่ดีเลยนะคะ
ถูกต้องนะราศีมังกรครับสำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยบอกเลยว่าถือว่าค่อนข้างโชคดีมีเกณฑ์ของการที่จะเจอคนอุปถัมภ์อุ้มชูมีคนให้โอกาสดีๆในเรื่องของการงานหรือช่วยเหลือแม้กระทั่งในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองด้วย นี่และถ้าคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานหรือการทำธุรกิจการค้ามีคนมาช่วยผลักดันเพื่อให้คุณเกิดการต่อยอดในธุรกิจและตำแหน่งการงานด้วย
ดีมากเลยนะคะ
perfect มากราศีอะไรนะมังกร
มังกรเป็นราศีที่ดีในปีหน้า
ดีมากเลยอ่ะดีมากเลยอ่ะเอาจริงต่อมาสำหรับชาวราศีกุมนะครับนี่คือไพ่ใบแรกเลยของชาวราศีกุมนั่นหมายความว่าชาวราศีกุมให้ระมัดระวังเยอะหน่อยนะโดยเฉพาะใครก็ตามที่เกิดราศีกุมแล้วมีนักกษัตริย์ที่เป็นปีชงในไพ่ระบุเลยว่าควรเข้าศาลเจ้าไปแก้ชงไปทำให้เรียบร้อยนะครับ
อ๋
และนี่ฮะชาวราศีกุมครับมีเรื่องให้ปวดหัวมีคนรอบตัวสร้างปัญหาให้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยตัดสินใจทุกอย่างหรือแก้ปัญหาเนี่ยด้วยความรู้สึกตัวเองไม่ใช่การแก้ปัญหาจากการฟังใครปัญหานั้นจะคลี่คลายและจบลงได้แน่นอนครับ
อ แสดงว่าดีกว่าไปฟังคนอื่นสำหรับชาวราศีกุมตัดสินใจเองดีกว่า
นี่ ใช่คือถ้าเกิดบางทีเฮ้ย เออฟังคนนี้เชื่อคนนั้นเกรงใจคนนู้นนับถือคนนี้สรุปแล้วขาดความเป็นตัวเองการตัดสินใจก็เลยกลายเป็นว่าไม่เด็ดขาดแล้วปัญหาก็ไม่จบ
เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในนักษัตรปีชงด้วยใช่ไหมคะที่จะต้องแบบไปเข้าศาลเจ้า
อืม ถูกอันนี้ย้ำเลยใช่ฮะ
ไหว้ศาลเจ้าอะเนาะแล้วปีชงมีปีอะไรบ้างคะเนี่ยปีหน้า
ใช่ ปีชงในปีหกห้านะครับตอนนี้ก็คือปีแรกเลยที่จะโดนแน่นอนเลยก็คือปีวอก
อืม
มะเสง กุลและขานจ้ะ ปีอะไรเรา
วอกมาเสกวอก
อ้าวสบายโด
สบายเหรอ
โดนปีแรกเลย
<laughs>
<laughs> โดนนักกษัตริย์แรกเลยแต่พี่องจะบอกอย่างนี้จากประสบการณ์ที่พี่องดูดวงมาสามสิบห้าปี
ค่ะ
ที่เขาบอกว่าชงกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์คุณไม่ต้องไปตกใจนะที่เขาบอกว่าเอ้ยปีนักกษัตริย์นี้ชงร้อย
ชงร้อยเปอร์เซ็นต์แบบเนี้ย
นักกษัตริย์นี้ไม่เป็นไรหรอกชงแค่ยี่สิบห้าไม่จริงครับ สิ่งที่พี่องพิสูจน์มาแล้วในดวงชะตาของคนที่โดนปีชงคือถ้าต้นทุนของก่อนที่จะเข้าปีชงคุณทำบุญไว้ดีทำไว้บ่อยแค่ไหนถ้าเขาบอกชงร้อยจะเหลือแค่ห้าสิบฮะดีครึ่งปีเสียครึ่งปี
อ๋อ
บางคนบอกอุ้ยนิดหน่อยไม่เป็นไรอ่ะชงร่วมยี่สิบห้าพี่วังเคยโดนมาแล้วกับตัวนะครับชงร่วมค่ะยี่สิบห้าปาเข้าไปร้อยเก้าสิบเลยหนักกว่าคนชงร้อยไปอีก อยู่ที่ต้นทุนบุญเพราะฉะนั้นแก้ไขได้นี่ไม่ต้องกลัว
ด้วยการ
หนึ่งไหว้แก้ชงสองทำบุญสม่ำเสมอไม่ต้องทำเยอะแยะมากมายแบบต้องเป็นเศรษฐีตลอดเวลาไม่ใช่แต่การทำบุญอย่างสม่ำเสมอจะทำให้ดวงชะตาของคุณนั้นสม่ำเสมอราบรื่น
ค่ะ
เชื่อพี่และสุดท้ายเลยใช้ชีวิตอย่างมีสติ เจอปัญหาอะไรยังไงก็ผ่านเชื่อ
คือเราก็ต้องไปแก้ปีชงด้วยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่เดี๋ยวใกล้ๆยงมาบอกอีกทีบอกตอนนี้เดี๋ยวลืมบางคนก็รีบไปแก้ก็ยังไม่ถึงเวลาแก้ปุ๊บก็โมฆะก็ต้องไปแก้ใหม่อีก
อ่า คือบางทีอะเนาะเราอะก็คิดว่าเอ๊ะคือการที่เขาบอกว่าต้องไปแก้ปีชงแก้ปีชงราศีนั้นราศีนี้ชงมันจริงหรือเปล่าแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะแล้วไปแก้ชงแล้วมันจะหายจริงหรือเปล่าเราชงจริงไหมการชงมันสำคัญต่อชีวิตเปลี่ยนแปลงจริงๆไหมอะไรเงี้ยวันนี้ก็คือคุณหมอวังก็มาช่วยบอกแล้วเนาะว่าการไปแก้ปีชงมันก็ดีกว่าจริงๆ
เออ ใช่นะคะเพราะจริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้เอาสมมติว่าถ้าเราไม่มัวแต่ไปกังวลว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์หรือเปล่า เอาง่ายๆคุณคิดแค่นี้การได้พาตัวเองเดินไปไหว้แก้ชงไปทำพิธีไปปัดตัวมันเหมือนยิ่งไปเตือนสติให้เราว่าปีนี้เราต้องใช้ชีวิตเนี่ยให้ระวังมากกว่าปกติแค่นี้
เราต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้นเนาะ
ถูกไหม เออแต่ถ้าเป็นในแง่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถือตามความเชื่อการไปไหว้ชงแก้ชงคือการเอาดวงชะตาของเราไปฝากให้องค์ไท้ส่วยเอี๊ยะช่วยคุ้มครองปกป้องดวงชะตาของเราตลอดทั้งปีนั่นเองครับ
อืมเพราะฉะนั้นก็ทำไว้ไม่เสียหายอะไรเลย
อืม ถูกต้อง
แล้วก็ยังเพิ่มความสบายใจแล้วก็การระมัดระวังในการใช้ชีวิตที่มากขึ้นอีกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะนี่เรื่องจริงครับอืมต่อมาเราไปต่อไหม
ไปต่อค่ะ
อ่ะมากันที่ราศีมีนเลย สำหรับชาวราศีมีนนะโอ้โหนี่ก็ขึ้นไพ่มาค่อนข้างชัดมากนะครับนี่คือไพ่ใบแรกนี่คือไพ่ใบที่สองนะชาวราศีมีนสิ่งแรกที่คุณต้องระวังเลยก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายต้องใส่ใจตัวเองมากขึ้นนะครับดูแลสุขภาพจริงจังถ้าคุณผ่านการเจ็บป่วยมาแล้วสุขภาพคุณดีขึ้นตั้งแต่มกราเป็นต้นไปแน่นอน
อืม
รวมไปถึงสิ่งที่คุณกำลังคิดคาดหวังนี่คือคนที่มันยืนส่องกระจกมันหมายถึงคนคาดหวังเห็นไหมสิ่งที่คุณคิดหรือคาดหวังสามารถทำได้นะครับในปีหกสิบห้านั่นเองส่วนไพ่ใบที่สองเนี่ยของชาวราศีมีนนะคะสังเกตเลยเขาบอกว่ามันจะมีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจนะครับที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวคุณการทำงานที่มันมีความใกล้ชิดกับคนมีอำนาจผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสได้ลองได้ลุยได้ทำและถ้าเกิดว่าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการพูดการคุยการเจรจานะหรือการสื่อสารการใช้ภาษานะคือปังมากสำหรับชีวิตคุณเลยอืม
โอ้โหราศีมีนก็รวมๆก็ถือว่าดีนะคะดีอ่ะ
ดีเลิศ ดีดีเลยอ่ะดีเลยอ่ะดีย้ำอีกทีนึงฮะโปรโมชั่นดีๆ
นะคะ ใช่แล้วค่ะใครที่เตรียมหาของขวัญช้อปปิ้งในช่วงปีใหม่อยู่นะคะ รับคูปองเงินสดขับการ์ดค่ะ สูงสุด สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเลือกผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สาม เดือนได้ทุกชิ้นเลยได้ทั้งห้างเลยนะคะ
โอ้สบายอืม
ใช่แล้วใครที่กำลังจะมีแผนไปเที่ยวเนาะในช่วงปีใหม่วันหยุดยาว long weekend แบบนี้นะคะ
ครับ
เติมน้ำมันน้ำมันแพงหมดกังวลไปเลยค่ะ เพราะว่าคุณจะได้รับเครดิตเงินคืนสูงสุด สามเปอร์เซ็นต์ ที่สถานีบริการน้ำมันเอสโซทั่วประเทศนะคะ ไม่กำหนดยอดใช้จ่ายขั้นต่ำ
อือฮึ
ไม่ต้องลงทะเบียน แล้วก็ไม่ต้องแลกคะแนนด้วยนั่นเองค่ะ ง่ายมากๆจริงๆ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เพจ Lotus Money Plus ได้เลยค่ะ
อือฮึ
อ่ะ ใครที่บอกว่าช่วงนี้เนี่ย เราก็ใจชื้นกันไปใจฟูกันไปประมาณหนึ่ง
อ่าฮะ
กับปีหน้าปี หกห้าที่คุณหมอเนี่ยก็ดูให้ทั้ง
ครับ
สิบสอง ราศีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อย
ก็ฝากคุณหมอวั้งไว้ด้วยแล้วกัน แต่ว่าคุณหมอวั้งก็มีแต่คนติดตามเยอะไปหมดอยู่แล้วอะเนาะ แต่ว่าเผื่อใครที่แบบวันนี้ไม่ได้
อ่า
horowall อยากจะไปติดตามคุณหมอ
อ่า
หรือว่าอยากจะรู้เรื่องของปีชง ไปติดตามคุณหมอเพิ่มเติมได้เลยนะคะที่เพจหมอวั้งด้วยเนาะ
อ่าฮะครับ ใช่เข้าไปที่เพจ Facebook นะคะแล้วก็พิมพ์คำว่าหมอวั้งภาษาไทยง่ายๆเลยนะคะก็จะเจอปกติก็พี่วังก็จะทำเป็น free content เนี่ยลงแชร์ให้อยู่แล้วอ่ะไหว้อะไรดีนู่นนี่นั่นอ่ะปีชงยังไงอ่ะตอนนี้พี่วังลงปีชงไปแล้วนะแต่ยังไม่ได้ลงเรื่องของการไหว้ชง
อ่ะ
อ่าแล้วเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปแก้ชงจะไปไหว้ชงเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องไหว้เจ้าอีก
คือมันหลายขั้นตอน
ก็ต้อง มันต้องมีไหว้เจ้าก่อนไง
คุณหมอวั้งเชื่อไหม อันนี้หนูจะเล่าให้ฟัง หนูเคยไปแก้ปีชงมา ตอนที่แบบเราอาจจะไม่ได้ชง
แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ว่าเราก็รู้ว่าเฮ้ยเรามีปีชง
อ่า
แล้วเราก็ไปไหว้
ครับ
ที่วัดมังกร ใช่ไหมคะ
อ่า
ที่เยาวราชเนาะ
อือฮึ
เราไหว้เสร็จตามที่เขาให้เราเดินอะ
อ่า
ธูปเหลือคุณหมอ
ถูก แสดงว่าไหว้ไม่ครบแล้ว
สุดท้ายไม่รู้เลยว่าได้แก้ไหมปีชง คือธูปมันเหลือ
งงใช่ไหม
งง
งงใช่ไหม
ยากรู้สึกว่ายาก เข้าใจยาก
มันไม่ยากจริงๆแล้วไม่ยากเนี่ยที่พี่วังบอกว่าเดี๋ยวคอยติดตามไปในเพจหมอวั้งเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวพี่วังจะไปแชร์ความรู้ให้โดยเฉพาะใครก็ตามที่ดูไลฟ์ของโลตัสอยู่ตอนนี้พี่วังฝากไว้ด้วยเรื่องไหว้เจ้าไม่ใช่เรื่องยากนะการซื้อการเตรียมหาข้าวของเครื่องไหว้ก็ไม่ใช่เรื่องยากไปโลตัสจบมีครบทุกเซตครับไปเลย
โอ้โห แล้วก็ต้องบอกเลยว่าช็อปของที่โลตัสก็ต้องช็อปด้วยบัตรเครดิตโลตัสด้วยนั่นเองนะคะ
จริงๆ การใช้บัตรเครดิตไม่ต้องเอาเงินสดไปเททิ้งแต่เราใช้การทยอยจ่ายเงินสด เห็นไหม
ถูกต้องที่สุดค่ะ
โอเคไป
วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอวั้งด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สนุก